สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกวาง Channel ค่ะ วันนี้เราอยากจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจสัญญาณเงียบๆ ที่หลายคนมองข้าม สัญญาณที่บางครั้งไม่ได้ปรากฏเป็นก้อนแบบที่ทุกคนคุ้นเคยเวลาเราพูดถึงมะเร็งเต้านม หลายคนคิดว่าถ้าไม่มีคลำเจอก้อน ก็แปลว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ความจริงแล้วมีเคสจำนวนมากที่มะเร็งเต้านม ไม่มีก้อนให้คลำเจอเลย เพราะบางชนิดเกิดขึ้นในผิวหนัง บางชนิดกระจายตัวเป็นเส้นๆ บางชนิดงอกด้านในลึก จนกว่าจะโตมากถึงจะคลำได้ แถมมะเร็งเต้านมชนิดอักเสบหรือ ไอ บี ซี Inflammatory Breast Cancer เป็นหนึ่งในชนิดที่อันตรายที่สุด และแทบไม่มีใครคลำเจอก้อนตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นการดูผิวหนังจึงสำคัญมาก และในตอนนี้เราจะค่อยๆ พาคุณสำรวจทีละสัญญาณ ทีละจุด ทีละความผิดปกติที่อาจกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่ ก่อนเริ่ม เราอยากให้ทุกคนหายใจลึกๆ เราจะไม่ทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือวิตกเกินไป แต่เราจะให้ความรู้ที่จำเป็น เพื่อให้คุณเข้าใจร่างกายอย่างถูกต้อง และรู้ทันในเวลาที่เหมาะสมค่ะ สัญญาณที่หนึ่ง ผิวบุ๋มยุบ เป็นลักยิ้ม เริ่มจากสัญญาณแรกที่หลายคนคิดว่าไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วสำคัญมากที่สุดอันหนึ่ง นั่นคือ ผิวหนังยุบลงเป็นรอยบุ๋มหรือเป็นลักยิ้ม ลองจินตนาการง่ายๆว่า ปกติผิวหนังของเราเหมือนผ้าผืนเรียบๆ แต่ถ้าข้างใต้มีอะไรดึงรั้ง มันก็จะยุบลง คล้ายการดึงผ้าไว้จากด้านล่าง สิ่งที่ดึงรั้งในกรณีของมะเร็งเต้านมก็คือ เส้นเอ็นเล็กๆ ที่ยึดผิวกับเนื้อเต้านมด้านใน พอมีเซลล์มะเร็งเข้าไปรบกวน เส้นเอ็นนั้นจะถูกดึง หด หรือยึดผิดปกติ แปลว่าผิวด้านนอกจะยุบตามไปด้วย แบบไหนที่ต้องระวัง ผิวบุ๋มเฉพาะจุด เหมือนมีนิ้วกดลง เวลาเรายกแขนขึ้น ผิวตรงจุดนั้นยิ่งบุ๋มลง ผิวบริเวณนั้นดูแปลกไม่เหมือนส่วนอื่น เมื่อเทียบกับเต้านมอีกข้างเห็นได้ชัดเจน นี่คือภาษากายของร่างกายที่กำลังบอกว่า ข้างในมีอะไรผิดปกติอยู่ ตัวอย่างเคสจริงที่เกิดขึ้น หญิงวัย สามสิบแปด ปี ไม่เคยคลำเจอก้อนเลย แต่เวลาอาบน้ำสังเกตเห็นว่าผิวตรงด้านล่างเต้านมบุ๋มลง ไปหาหมอ ตรวจด้วยแมมโมแกรม พบเซลล์ผิดปกติดึงเส้นเอ็นด้านใน ไม่ใช่ก้อนโต แต่เป็นการกระจายเป็นเส้นๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไม ผิวบุ๋มถึงสำคัญมาก หลายคนมองข้ามเพราะมันไม่เจ็บ มันเกิดช้าๆ และบางครั้งเห็นเฉพาะมุม และหลายคนคิดว่าเป็นผิวไม่เรียบตามวัยแต่แท้จริงแล้ว ผิวที่ยุบลงเฉพาะจุดไม่ถือว่าเป็นปกติเลย สัญญาณที่สอง ผิวส้ม ผิวแดง บวม ร้อน หนา อาการนี้ถูกเรียกว่า peau d'orange หรือผิวส้ม เพราะผิวจะมีลักษณะเป็นตุ่มเล็กๆ คล้ายผิวของส้ม นี่เป็นสัญญาณคลาสสิกของมะเร็งเต้านมแบบอักเสบ ซึ่งเป็นชนิดที่ตรวจเจอยากที่สุด เพราะส่วนใหญ่ไม่มีก้อนให้คลำเจอเลย ลักษณะที่ต้องระวังคือ เต้านมแดงขึ้นทีละนิด ผิวหนาขึ้นกว่าปกติ ผิวดูขรุขระเป็นตุ่ม รู้สึกอุ่นหรือร้อน เต้านมข้างหนึ่งบวมกว่าอีกข้าง บางครั้งเริ่มจากเหมือนผื่นแพ้เล็กๆ หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นแพ้ผิวหนัง เพราะมันคล้ายการอักเสบทั่วไป แต่มีจุดต่างคือ ผิวจะเปลี่ยนลักษณะ ไม่ใช่แค่สี ทายาและทานยาแก้แพ้ไม่ดีขึ้น มักเป็นข้างเดียว ไม่ใช่สองข้างพร้อมกัน ลุกลามภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หากผิวเต้านมเริ่มหนาบวมเป็นตุ่มๆแบบรวดเร็ว ต้องรีบพบแพทย์ทันทีเลยค่ะ สัญญาณที่ สาม หัวนมผิดรูป บุบ บิด แข็ง หัวนมของเราเป็นส่วนที่บอกความผิดปกติจากด้านในได้ชัดมาก เพราะด้านในมีท่อน้ำนมและเนื้อเยื่อจำนวนมาก ถ้าเซลล์มะเร็งเกิดในจุดนี้ มันจะดึงรั้งจากด้านใน สัญญาณที่ควรสังเกต หัวนมบุ๋มเข้าไปแบบไม่เคยเป็นมาก่อน หัวนมบิดไปทางใดทางหนึ่ง หัวนมแข็งและตึงผิดปกติ ข้างหนึ่งผิดรูป ข้างหนึ่งยังเป็นปกติ นี่คือสัญญาณว่าด้านในอาจมีการเปลี่ยนแปลงของท่อน้ำนม มีผู้หญิงหลายคนมีหัวนมบุ๋มมาแต่เกิด ซึ่งไม่อันตราย แต่ถ้าเป็นแบบอยู่มาวันหนึ่งบุ๋มลง อยู่ดีๆเอน แข็งขึ้นมาเฉยๆ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ สัญญาณที่ สี่ มีสารขัดหลั่งออกจากหัวนม ทั้งที่ไม่ตั้งครรภ์ลักษณะที่ต้องระวังที่สุดคือ มีเลือดปน น้ำสีเข้ม มีออกมาข้างเดียว ออกเองโดยไม่บีบ นี่อาจเกี่ยวข้องกับเซลล์ผิดปกติของท่อน้ำนม แต่ไม่ใช่ทุกการหลั่งจะหมายถึงมะเร็ง แต่สารขัดหลั่งบางแบบถือว่าผิดปกติแน่นอน สิ่งที่อันตรายคือ น้ำใสปนเลือดออกมา น้ำตาลเข้มหรือดำ มีกลิ่นผิดปกติ ออกบ่อยโดยไม่บีบ แต่สิ่งที่ยังพอเป็นไปได้ว่าไม่รุนแรงคือ ออกทั้งสองข้าง เป็นสีขาวคล้ายน้ำนม เกิดจากการบีบแรงเกินไป แต่ก็ยังควรตรวจค่ะ สัญญาณที่ ห้า ผื่น แผล คันเรื้อรังบริเวณหัวนม นี่คือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นผื่นแพ้ธรรมดา โดยเฉพาะผู้หญิงที่ผิวแพ้ง่าย แต่มะเร็งเต้านมบางชนิด เช่น Paget's disease of the breast มักจะเริ่มจากผื่นเรื้อรังตรงหัวนมและลานนม ลักษณะของผื่นที่ควรระวังคือ คันแบบเรื้อรังหลายสัปดาห์ ผิวแตก ลอกเป็นสะเก็ด แดงเป็นวงๆ เจ็บแสบ ยาทาทั่วไปไม่หาย ถ้ายิ่งเป็นข้างเดียวต้องรีบตรวจค่ะ หลายคนคิดว่าถ้าคลำไม่เจอก้อนเท่ากับไม่เป็นมะเร็ง แต่จริงๆ แล้วมะเร็งเต้านมบางชนิดไม่สร้างก้อนโตๆที่จะให้คลำเจอ เพราะ หนึ่ง เซลล์กระจายเป็นแผ่นไม่รวมตัวเป็นก้อน สอง เกิดใกล้ผิวหนังมากกว่าลึกลงไป สาม เกิดในท่อน้ำนมแบบแบนๆ สี่ บางชนิดโตเร็วแบบอักเสบไม่เป็นก้อน ห้า เนื้อเต้านมแน่นยิ่งคลำยาก เพราะฉะนั้นคลำไม่เจอ ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรผิดปกติ เราจะสอนวิธีตรวจเต้านมด้วยตนเองกันนะคะ เพื่อเสริมความรู้และให้ผู้ฟังดูแลตัวเองได้จริง หนึ่ง เช็คหน้ากระจก สอง เช็คขณะยกแขน สาม เช็คขณะก้ม สี่ เช็คเนื้อผิว ห้า เช็คหัวนม หก เช็คสารคัดหลั่ง เจ็ด เช็คผิวหนังไล่เป็นวงกลม ถ้าคุณคลำเจอก้อนเนื้อหรือสิ่งที่ผิดปกติ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ แต่ต้องรีบไปตรวจ ไม่ต้องรอเป็นเดือน ผิดปกติเท่ากับตรวจ มะเร็งพบเร็วรักษาได้ดีมาก ถ้าเคยตรวจแล้วปกติ แต่ผิวเริ่มเปลี่ยนก็ต้องตรวจซ้ำ แมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์ช่วยได้ค่ะ ร่างกายของเราส่งสัญญาณเสมอ แค่เราต้องฟังให้เป็น ผิวหนังเต้านมเป็นพื้นที่ที่บอกอะไรได้มากกว่าที่เราคิด และบางครั้งมันบอกก่อนที่เราจะคลำเจอก้อนซะอีก ถ้าวันนี้คุณฟังพอดแคสต์นี้จบ คุณจะเริ่มมองเห็นเต้านมของตัวเองในมุมใหม่ และคุณจะสังเกตสิ่งที่เมื่อก่อนเคยข้ามผ่านไป ความรู้ช่วยชีวิตได้เสมอค่ะ